บ่มีเวียกพี่น้องมื้อนี้บ่มีเวียก ม้างรถเล่น ม้างรถเช็คช่วงล่างพี่น้อง มีแต่ขี้มันหลาย นะฮะมื้อนี้ ช่วงล่างมันดังพี่น้องเวลาเลี้ยวดังอีแน่อีแน่นะฮะ บ่โจก็คิดว่า บ่มีเงินเปลี่ยนแท้ <laughs> บ่มีเงินเปลี่ยนแท้นะส่วนมากดังมันจะเกี่ยวกับพวกลูกหมากนะลูกหมาก ลูกหมากทั้งลงทั้งหลายล่ะนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งว่ามีลูกหมากยังเนี่ย นะครับ พี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นนะครับลูกหมากปีกนกเนาะนี่ครับปีกนก นี่ครับพวกนี้ครับ มันก็มีส่วนนับดังเบิดแหละนะครับแต่ว่าหลักๆมันจะเป็นพวกนี้นะครับลูกหมากปีกนกนี่นะครับแล้วก็ ลูกหมากแลกลูกหมากคันชักนะครับลูกหมากพวงมาลัย แล้วก็ข้างล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกมันจะมีบนบนนะครับมีบนกับล่างพี่น้อง มันจะดังชุดนี้แหละครับแต่ว่ารุ่นเก่าๆนะครับมันจะมี บางบางอันมันก็จะมีพวกหัวอัดจระบีพวกนี้นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้บ่มี ตัวนี้คือซีลแตกแล้วนะครับซีลแตกแล้วแต่ว่ามันยังแหนนอยู่ครับบาโจก็เลยอัดจระบีเข้าไปนะครับซีลมันแตกแล้วล่ะซีลกันฝุ่นมันแตก นะแต่ว่าปกติมันจะมีข้างล่างครับมันจะมีหัวอัดจระบีแต่รุ่นนี้บ่มีครับแต่รุ่นใหม่ๆมันอาจจะมีนะเมื่อนั้นบาโจเปลี่ยนฝั่งนั้นก็มันก็มีอยู่ แต่ว่าฝั่งนี้บ่มีอันนี้บาโจเปลี่ยนแต่หลายปีแล้วนะครับตัวนี้นะ นะครับตัวนี้ก็มีนะครับตัวล่างก็มีนะฮะแต่ว่ามันอัดบ่เข่านะฮะนี่ อัดบ่เข่าแต่ว่าเดี๋ยวว่าโจสิถอดออกมาแล้วก็ มาแย่แย่เบิ่งนะฮะมาแย่เบิ่งนะครับหูมันอาจสิตันนะครับพวกฝุ่นพวกอย่างสิเข้าไป นะครับ นะครับรถก็หลายปีพี่น้องยี่สิบกว่าปีละนะครับเนาะเครื่องก็นี่ นี่โชคกะซึมนะครับโชคกะซึมนะครับแต่ก็คิดว่ายังใส่ได้อยู่ นะครับถึงว่าย่อยนะฮะ เปลี่ยนกับแพงพี่น้องว่ามีเงินเปลี่ยน นะครับก็ดูแลกันไปนะครับเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าพวก พอโจเช็คแล้วมันยังแหน่นอยู่ นะครับมันยังแหน่นอยู่แต่แต่ว่ามันดังแค่นั้นเองนะพวกจระบีมันอาจจะแห้งนะครับจระบีอาจจะแห้ง นะครับเดี๋ยวว่าโจสิถอดตัวนี้ นะครับออกมา นี่นี่นี่ถอดตัวนี้ออกมา แง่เบื้องหูมันนะแล้วอัดจระบีเข้าไปนะครับ นะครับ หัวอัดจระบีพี่น้อง รูมันตันปะ ไปแง่เบิ่งกันนะครับ อาจจะตันครับ ตันแท้ วิธีทดสอบอีกวิธีหนึ่งพี่น้องนี่ครับ ใส่ แนวอัดนี่ครับ แล้วก็บีบเบิ้งเลยครับ นี่ครับบีบบ่ออกครับพี่น้องนี่ นี่ ตันครับหัวนี่ตัน หัวนี่ตัน แต่ว่าเดี๋ยวว่าโจสิถอดถอดเอาหัวตัวนี้นะ ไปใส่นะครับแล้วก็อัด แล้วก็เอาตัวนี้ปิดไว้คือเรานะครับหัวตัวนี้น่าจะเสียละ โอ้ กินยากพี่น้องกินยาก ยากเลยดอง เปียกแล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเรือไส้ล่อ ไส้ล่อก็เสร็จสิ้นแล้ว โอ้ ใส่ฝาครอบครับ เรียบร้อยพี่น้อง อัดจระบีช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวสิลองหมุนเบิ้งมันดังปะ ลองสตาร์ทเครื่องละหมุนเบิ้ง ว่าดังแล้วพี่น้องนี่ครับแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็ต้องเสียเงินเปลี่ยนนะครับใช้ได้อีกระยะหนึงพุ่นละพี่น้องนะครับเพราะรถเขาไม่ได้ใช้งานหนัก แต่ถ้ารถใช้งานหนักต้องเปลี่ยนนะครับรถบรรทุกบรรทุกใช้งานหนักที่นี่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าอันตรายนะครับ เรียบร้อยครับผม